ยืดขาออกแล้วก้ม ทำ60เซต1 2 3 4 5นี่ท่าแรกนะคะทำ60เซตโอเค ต่อกันท่าที่2ค่ะ แล้วก็ เอาลงค่ะ ทีนี้ทำ45ครั้ง 2 5 6ละข้างละ20ท่าที่3มือติดอย่างนี้กับกำแพง ข้างซ้ายแตะ เท้าข้างขวา มือข้างขวาแตะเท้าข้างซ้ายนะคะทำอย่างนี้60เซตนะคะ ไขว้หลัง ไขว้หัวอย่างนี้นะคะมือสานกันแล้วก็ไขว้หลังอย่างนี้แล้วก็แยกออกแล้วก็นี่1 2สลับขานะคะ4อันนี้ท่าที่3นะคะ สำหรับคนที่ ปวดหลังเหมือนเรานะคะแต่อยากออกกำลังกายนะคะ ทำ60เซตนะคะท่าที่3ที่4ค่ะท่าที่4นะคะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5อย่างนี้60เซตนะคะ
และอย่าลืมนะคะ ควบคู่ไปด้วยการทานอาหารของเราด้วยค่ะ มีประโยชน์